อารมณ์ต่างๆที่มันผุดขึ้นมาเราก็ดูลงไปที่อารมณ์นั้นๆตรงๆ บางสำนักเรียกว่ารู้ซื่อๆ รู้ซื่อๆคือไม่ได้คิด ไม่ได้ไม่ได้คิดเอานะ แต่ปรากฏการณ์นั้นเป็นของจริงที่เกิดขึ้นณขณะนั้นๆ ปรากฏการณ์อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันขณะนั้นอันนั้นเราเรียกว่าอารมณ์ปัจจุบัน เวลาเรามาภาวนาท่านให้ดูให้อยู่กับอารมณ์ปัจจุบัน อะไรผุดขึ้นมาอยู่กับมัน อย่าไปบ่น อย่าไปเบื่อ มันง่วงขึ้นมาก็รู้ว่าโอ้ง่วงนะ กำหนดง่วงหนอก็ได้หรือไม่กำหนดหรอกแต่ว่าดูไปเฉยๆมีบางคนนะไม่ได้กำหนดดูไปเฉยๆแล้วจู่ๆก็พับไปเลย <laughs> คือสติสู้ความง่วงไม่ได้ ในการภาวนานั้นนะอุปสรรคของอารมณ์ปัจจุบันอย่างหนึ่งคือความคิดนะ เห็นความคิดไหม หลายคนมาภาวนาแล้วบอกว่าพระอาจารย์ไม่ได้เรื่องเลย มีแต่ความคิด คิดเต็มหัวเลยถ้าอย่างนี้ถือว่า กำลังก้าวหน้านะ เพราะปกติ เราคิดขึ้นมาเรารู้ตัวไหมไม่ค่อยรู้นะ แต่พอเรามาภาวนาปุ๊บมันคิดขึ้นมาเราเกิดรู้ขึ้นมาแสดงว่าเราเริ่มไม่ธรรมดา รู้ไหมความคิดเป็นอารมณ์ของการภาวนานะ คิดขึ้นมาแล้วรู้แสดงว่าเรา เราเริ่มเริ่ม เห็นบางสิ่งบางอย่างในตัวเองละคือเริ่มเห็นกิเลสที่เป็นตัวความคิด และเริ่มมีบางอย่างที่ไปรู้เจ้าความคิด ในเวลาปกติเรารู้เรื่องไหมตัวสติที่จะไปดูความคิดกับตัวความคิดหลอมรวมกันไปเลยเวลามันคิดขึ้นมาเนี่ยไปเลยนะกระโดดเข้ารถไฟสายความคิดไปไหนก็ไม่รู้บางทีนั่งต่อหน้าเรียกชื่อนะไม่หันนะ เพราะอะไรเข้าไปในรถไฟสายความคิดลึกมากเคยเจอไหมคนอย่างนั้นนั่นแหละเราเรียกว่าคนใจลอย คือใจมันลอยไปไหนต่อไหนอะ อย่างนั้นแหละเราเรียกว่าคนใจลอยฉะนั้นเมื่อเรามาภาวนาแล้วพอมันมันเผลอคิดขึ้นมาแล้วจู่ๆเราไปเห็นความคิดเข้าโอ้โหใครเห็นความคิดนะนั่นแหละ ก้าวแรกของการภาวนาได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเพราะสติ มันไปทันความคิดเข้า ในยามปกติเราไม่ทันนะพวกเราเคยรู้ไหมว่าวันหนึ่งหนึ่งเราคิดกันกี่เรื่อง